สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีแน่นอน
สวัสดีพี่น้องสุคนสุคนค่ะ
สบายดี
อ้าย
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โดนๆมาเห็นกินข้าวกินน้ำพี่น้องจ้า เพื่อจะได้กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มันมีตรงกลางมีสจก
กินข้าวกับอีหยัง
แกงเห็ดปวก
เออไม่ถึง
มกหน่อ
ที่
ตรงกลาง
ไม้
มันมืด
อันนี้ซีน
ชิ้น
อันนี้แกงเห็ดปวก
หมกหน่อไม้
มกหน่อไม้
อันนี้หมกหน่อไม้แล้วก็มีแจ่ว
เจ้าพี่อ่ะ
โมจอยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมหน้าพร้อมตา กินข้าวนำกันพี่น้อง ในรอบหลายเดือนนะคะ
ไม่ว่ารอบละรอบรอบกับปีกับคือสว่างนะ
เราก็คือมัน
ครึ่ง ครึ่งอัน ครึ่ง ครึ่งปีเลย
ตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสอง
ห้าห้าหกเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวนำกันพี่น้อง อื
เป็นคืออ่าน
ม มื้อนี้ก็เลย มาเพิ่นสิจัดบุญหลักบ้านนี่ก็เลยมาพี่น้อง หลายคนก็ถามว่า อั่น ไม่ได้กลับบ้านเหรอ สาวเอื้อยไม่กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่เหรอ
แล้วเออคือไม่ได้แล้วนะ
สาวเอื้อยนะว่าพี่น้องสาวเอื้อยเป็นคนไร้บ้านพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็อยู่กับอาวเนาะ ปีนี้ก็เช็ดหน้าอยู่พุ่นเลยพี่น้อง
อันนี้ก็จ้างอ้ำนะเจ๊
<laughs> จ้างผู้ใดเอาเงินมาแต่จะจ้างดิ
ใช้ง่วง
อืม กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ปิดโรงเรียนแล้วบ่อีหนู
ยัง
จะบางหน้าไอ้พอยังไป
ยังมาสิ
ปีหน้าก็ขึ้นม.สี่เลย ปีนี้เลยเนาะ เดือนสิบนี่
เดือนเก้า
เดือนเก้า วันที่หนึ่ง
ขึ้นม.สี่
ว่าว่าเดือนเก้ายังเดือนแปด
แม่พ่อแม่
เดือนเก้าดับ <laughs> เดือนเก้าเข้าประดับดิน <laughs> เข้าประดับดินกับสลา
ไฟ ไฟอะไรเบิดยังไฟ
ไปไว้ใช้ผ้าขาว
สามหน่อ
เพิ่นได้เฮ็ดมาพี่น้อง
ไปไว้ให้สามหน่อเนี่ย
เห็ดปวกออกเอาวางได้ก่อยแม่
ตกมังยอม
งาน ตอนนั้นบนหน้าตะโบราณเด้
อยู่บ้านไหนวะ
เจ๊มันแตกมันเงาะแน่ๆน้อยๆหนึ่ง
เอาให้อย่างง่วยเลย ไม่บ่นเขานอนนะ
นอนวางไหนวะ
คือคุณพ่อแบบนี้เออเชียว
ง่ายเลย
นอนวางไหนวะ
รถเด้อเอาเข่าเด้อมันเปียกเด้อ
นอนวางไหน ในดอนเอาเหาะหั่นนะ
เธอบกน้ำพี่มัน ร้อนใหญ่ๆเลย
ได้กูงานพี่ม่านนะ
ทางนั่งเข้าพี่ได้
ข้างทางเฮาพี่บ่ ข้างหน้าพี่ม่านอยู่นี่วางฮัก
มา
เออ
มาทางหวยเนี่ย
อืมก็หางานเลย
ก็เดี๋ยววิทย์กกอันนั้นที่มีหางผึ้งนั่นแม่นบ่ ทางนี้บ่
เลื่อนอยู่ทางอย่าง
มันบ่แม่นตัวนั้น
ทั้งก็แพงขึ้นได้นะทั้งตรงนั้นพี่มันก็แพงก็ยับขึ้นไปเพิ่มงานเยอะ มีก็กิ๊กทั้งทำต้นอยู่นะคะ
มึงบ่จักกกหมักมานะฮะนะบ่กูเก็บอยู่กูปี
คือรู้จักอยู่ทางขา
ทางขาดเด้ ทางเขาเที่ยวเก่านะ
จักจำบ่ได้ คิดบ่ออก <chuckles>
โอ้เคยบอกแล้วมันไปเหิงโพด
อืม ว่ามันมีจักหว่างใดนั่นนะ มีกกจิกสองสามต้น จำบ่ได้พี่น้อง
มันในบ่อนกกเต้านั่นเด้
ซึ่ง ซึ่งหน้า ซึ่งหน้า เขากำนั่นคนละฝาก หน้าให้เขากำนะ
อืม
อืมมันอื้อไปซื่อๆแล้วเพิ่งจะหนามันเนี่ย
ก็มีอั่นกกนพิมานต้นเดียวหั้นบ่แม่นติ
บ้าหลายกกเติบ
กกน้ำพี่ไม้กับทั้งน้ำกกน้ำพี่ไม้มันกับใกล้เจอนั่นแหละ
ตรงนั้นที่นั่นอยู่ข้างลุ่มแล้วก็ยับคุณหน้าแล้วก็
นี่กกน้ำพี่ไม้น้อยอีกตัวหนึ่ง
อืม
เทิงกกน้ำพี่ไม้น้อยขึ้นมาเด้ ทั้งสองต้นได้กกน้ำพี่ไม้
บางก็กิ๊กแคมให้หน้าสองสามต้นหันนี้
อืม
กกเต้านะ
โอ๊ย
อืม
มันหาก็เริ่มออกเห็ดนั่นน่ะ
แล้วก็มันห้าวกับอ๋อ
บางบอนก็ออกแล้ว
อันนี้เขาได้ว่านนี่ เขาเอาทุนไปหลอกหาอยู่
เอาตัวอะไร
เอาอีกบ้างแกงเห็ด
เอาตัวอะไร
มันหาก็แตก มันหาก็แตกมาแงะบ่ เจ้ามื้อเช้านี้นะ
อืม
ตัวหนึ่งน่ะเฒ่าแล้วตัวหนึ่งน่ะกำลัง
ตรงนึงนะเท้าไปเอาในนาแบบนี้นะ
พ่อบ่พอแกงเห็ดนี่
อ่าคืออะไร
ไปหาสิได้บ่เดะพี่น้องฝนตกนี่
เท้าจนมันบานแล้วเห็นแต่บอลเขาเขี่ยเนาะล่ะตัวหนึ่งเนาะ คือบ่ได้เห็นบอลเก็บลายดิ
ไปก็ได้นะขยับไปนะ
ไปก็ได้หั้นแหละ
ได้ยังอะได้ไป
ได้ไป
ไป
สิได้เห็ดหรือบ่น่ะบ่รู้ เห็ดเผิ้งแหน่เพิ่นได้มานะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเห็ดอั่น ปวก เห็ดตับควาย แต่ว่าทางบ้านอั่นสีเขียวบ่มีเห็ดแบบนี้พี่น้อง มีแต่เห็ด
เขากินเฮ็ดเด้มันเป็นเฮ็ด
เห็ดเผิ้งอันนั้นเด้แม่ เห็ดเผิ้งขาวนะแม่
เออเขาเจ้ากินแต่เฮ็ดผลขาว
โอ้ยแช่ได้เห็ดของเขา
ให้เขา
อันนี้เฮาเฮากินนะเฮ็ดตับข้วยนี่อยู่ไทยเขาซื้อแพงก็แค่ได้เลยว่ะ
เห็ดเผิ้งขาวนั่น
เขาปลูกดอกใหญ่ๆดิดอกละล้าน
ส่ำเห็ดโขยช้างพู้นแหละบ่
ดอกกระละ
ท่ากินน้องสาวหล้าหาพี่น้องเอ้ยท่านางกินมัน
ดอกละเห็ดลินจือ
มันมาเฮ็ดลิ้นจื้อแม่เอ้ย
อ้าวเขาปลูกเคย
เฮ้ยปลูกกูแพงปานนั้นดอก
ไม่ปลูกก็แพง
เห็ดหลินจือมันแพงเดะเขาปลูกน่ะ
เขาปลูกมันก็แพงกันแล้วลูกก็เห็นมันซื้อ
เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดระโงกก็ออกแล้วเดะแม่
บ่มีนะแถวเฮามันแห้งไปเลย
บ่มีดอกมัน
บ่มีบ่
อือหน่อยปลามันน่ะยังบ่ทันตายหน่อย
มึงได้ปลาอิหยังมาอ้วน
เอ้ยมันเต้นหลักเลย
มันเฮ็ดแงบ แงบ แงบ
มึงได้ปลาอิหยังนะ
สร้างมันปลามันน้ำ
มึงได้ปลาอิหยัง
มึงน่ะบาปนะจริงๆ
ปลาเค็งกับปลานิล
ปลาหมอ
ปลาหมอน
อืม กำลังงึดนี่ก็ไปสิดเบ็ด
ในงานอันอ้ายคนว่าจัก
ผู้ใด
เอากับผูกแขนบักมอดมันเนี่ยแม่
ปลาปื้
ไทย
เอาพูดแค่นี้หยัง
เอากับบักมอดอามีอ่ะเนาะ
อันนี้
อ่ะเมียบาดใด
เอาตั้งแต่เฮิงๆเลย
รักสามสิบห้า
รับจ้างที่หา
ปี๊บ
แต่เฮิงๆเขาไปสู่พ่อนี่
บ่แม่นบ่ได้ลูกแล้วติ
ใช่บุญเขา
ค่าดองห้าสิบล้าน
ป๊าด เวอร์วังพลังการ
โอ้ยหาสิบล้านกับบ่เกินหกหมื่นดอกนะเจ
หกหมื่นว่าซั้นก็เวอร์เกิน
เอ้ามันสี่
ล้าน
เอาก็เขาไล่สี่สิบ
สิบสองเลยมึงก็ได้
แสนหนึ่งมันก็
สองเลย
นั่น มันก็ พู้น แสนหนึ่งมันก็สี่สิบ อันมันห้าสิบล้าน มันก็แสนกว่าพู้น
ที่ไปละ เจนหนึ่ง
มันก็แสนกว่า
อืมบ่ฮอด
แสนกว่าบาทแล้วอีอ้วนเอ๊ย
ไม่ใช่กว่าบาทซ้ำนั้นอู้สิเอาหยังกระดอก
อั่น ค่าดองแสนกว่าพี่น้องเอ๋ย แต่งงานสามมื้อเลย
ใส่แล้วนี่นะ
ใช่เด้
เทียนยังบ่ทันใส่เด้อเทียน
ให้คาดองว่าสามล้านนะว่าทีจัดอยู่ช้ามือช้า
อันนั้นพา พายดิซะ
ได้นะนะได้ได้ได้นะไข่มังคุดนะได้
บ้ามึงสิแต่งกับไผ
ซื้อซื้อมาเลย
แต่งกับแฟน
ในอนาคตเป็นไง
ในอนาคต
นะตัวพี่ตัวพี่นอน
แม่น แฟนจะอยู่ในเฮือนน่ะไม่เห็นติ
นี่เออ แม่นบ่นะ ไม่ใช่เทพตัวมึงซื้อมานะไข่
ก็ใน
มันจะแต่ง
มังคุด
พ่อนั่นเด้
พัดลมเหรอ
นั่นพ่อน่ะ
เออเอาแฟน
ไข่มังคุดนั่นดิเออ
นี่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 
ค่ะ
เอาเอา นั่นแหละเอาใส่
แกะก่อน
แกทงยางออก
เริ่มเห็นยัง
ใบคูณใบยอ ป๊าด จะมางามแท้
งามแล้วมันจะเอายางมัดเอาเราอย่าลืมไปเอาอันหินทรายใส่เด้อกับอัน
อิหยัง
กับมันเมียงหมากอยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็น
เราก็เข้าเรือนอยู่ได้มื้อนี้ เอากระเป๋าไว้นิ่ง ๆ
อืมมันนี่นะเอาสิเมื่อ
ไผ่ว่าเนี่ย
เมือเราก็เมือคือกัน
บ่ไผ่ว่าเนี่ยใส่บ่แล้ว
ใช่บ่เลยเด้ในหันแหละ เทไปใส่ในหันในบอลเดียวกัน
กระเป๋าเราเอามาเอาเครื่องไว้ คนไปหลายเกินก็เอามาไว้นำหวา
บ่แม่นเอาไปหลายเกินเราซื้อใหม่เรื่อย
เครื่อง เครื่องในเฮือนลือนั่น
เอาไปนำแหน่ซื้อนำ บ่เห็นอยู่บ้านห้อยปังก็งาม บ่ซื้อบ่ทันเขาอันนั้นก่อน
นั่นน่ะ
อืม
เครื่องเพิ่นในเฮือนน่ะพาหัวตัวเองยังได้
สั่ง มึง
คือคน
มึงกล้าพูดเนี่ยอีอันนี้
อ้าวกูจะบ่เชื่ออัว
มึงกล้าพูดคำนี้ได้เนอะ
เครื่องในเฮือนนั่น พาหัวตัวเองก็ได้ที่ในเครื่อง
เครื่องในเรือนในซ้ายกระเป๋า
หัวใจได้
คือสิบ่แห้งดอกเบิ่งเฮ้ยเออ
เดียวเอง
หรือจะว่ากระเป๋า
คือมันไหลลงไปเลย
ๆมันเจยไปเลยเด้เดี๋ยวมัน
เดียว
มันเจ้ยไปแล้ว
เจยแล้วไป
กระเป๋าลากหั้นเดะอันเดียวหนึ่งกับเข่งหนึ่ง
มันบ่แห้งดอก อันกินแล้วไปหาเบิ่งมันปวด
ซ้ำนี่กับมาเลยคือกันนั่นแหละ
พี่น้องเอ๋ย อือ น้องสาวหล้าเรา มึงคือดำแท้อ้วน
อย่าลืมกินชายครับอัน
มึงคือดำแท้
จะได้เมียงหมากในในอย่างแหละ
คนตากแดดเนาะคนเฮ็ดเวียก
นี่ปัจจัยว่าข้าวนะจ๊ะ
แต่กี้ แต่กี้คือมึงขาวกว่านี้แม่นติ
ว่าใส่ใจกันยาวตะกี้กะ
เป็นแม่ยากเนาะ
ได้ไหนว่าบริเหตุใช่ยังครับ
เห็นบ่ได้อบบ่ได้ห่อ
ใช่จะฉุก นั่นนี่
บ่ได้อบบ่ได้ห่ออิหยังเนาะ บ่แม่น
ก็สิห่อไม่เห็นยัง
ยังบ่ทันสุกปานใด
เฮ้ย
ในห่อหรืออึดอัดหายใจบ่ออก
แต่อยากกินแล้ว
อืม และคนอ้วน
ขณะไปสวรรค์ช่องมือขณะ
เฮ้ยขนาดเขากำบ่สุกเขาก็ยัง
ใช่แต่ชงขยาวกับเสือขยาวเจ็บตาย
อืม
ชิม ชิมมึงเด้อล่ะมึงเบิ่งเด้อ
บ่ได้ใช้โดนเลย
มาบ่ใช่นะได้ไปอยู่ในเมืองคนก็ใช่ไว้อันที่เขาพาใจ
เอ้ย คนในเมืองเขาก็แนวนั้นแหละ คันบ่ใช้เขาก็อึดอัด
เขาก็ใช่แล้วนะ
พี่น้องจะมาเบิ่งทางครัวของเราก่อน ต้มหน่อไม้พอได้กินจ้ำแจ่ว โอ้ ใส่ผักขาว
มาแต่พระเขาพี่มาจำเจียงอย่างเที่ยวนี้
แล้วก็ กำลังนึ่งขนมพี่น้อง เฮ็ดหลายอยู่
ขนมก็ชอบชุบกัน
พอดีเต็ม
อืม พะนะจุ
มันสุกแล้วมั้งนี่เธอ
ฮะ
เธอมันสุกเนี่ย
โอ๊ยยัง
ยัง
ยังบ่คัก
มันจะกิน
คือเฮาบ่ทันคักเบิ่งนะ
แกงเห็ดปลวกหั้นนะพี่น้อง อื้อ กำลังจุ สิไปหาเห็ดซะก่อนพี่น้อง จะว่าหมานบ่จัก นี่พี่น้อง
นกโอ้ยลูกก็จะกรีดออกมา
เห็ดเผิ้งนั่นน่ะที่เอาบ่เคยกินน่ะนะ
เออ
เคย
เขาบ่เคยกินเลย
นี่แหละพี่น้องแกงมันก็สิออกเป็นสีแดงๆเนาะ
บ่แม่นมันจะออกสีดำๆมัน
อ๋อที่เป็น
ออกสีแสดๆดำๆไป
อันนี้ก็เห็ดแกงเห็ดคือกันบ่
เออแบ่งออกเอาน่ะเอาไว้จังหันใส่ผ้าขาวมื้ออื่น
อันนี้แค่พวกเขา
อืม อันนี้ก็ไปกิน
อ่า
อันนั้นก็ไม่ใช่เตะ
สแต็ก เอาไว้สแต็กว่าซั่น
ด้านชุกกับบ่ล่ะ
อ้าวก็ไม่คงกูว่าเฮ้ย
ชุบชุบไปเลาะเลยไปไปเลาะเป็นบ่อนไปถ่าย
น้องซาร่าหาเว้าแต่ละคำนะพี่น้องเอ้ย
กูสิอยู่ได้ก็บ่ได้พอเพื่อ
ช่วงนี้สภาพพิเศษ
ช่วงนี้ว่าสุภาพอะดี
พ่อ
แฮ่งก็กว่าเก่าอีกพี่น้อง ตอนนี้นางก็เป็นแม่
อืม บ่ได้กูสิว่าบ่ได้เก็บมักพริกให้ซูน
แม่ศรีเรือนนี่
ช่วงนี้ฉันเป็นแม่ครัวช่วงนี้นะ
มีซุปอยู่ได้
เป็นแม่ครัวบ่
อืม
แม่ครัวหรือว่าคนล้างล้างถ้วย
โอ้ยคนรับใช้
ช่วงนี้นางเป็นกุลสตรีครับพี่น้องคะนางล้างถ้วยล้างจานหั้นนะ
กุลสตรีหรือกุลสตรีกันแน่
เป็นแม่หญิงลาวแบบแม่หญิงลาวที่บ่เป็นตาเอาหั้นนะพี่น้อง
ให้ที่นี่ไปจับก็ได้อีกจะบ่ไปเอง
แม่นควร
โอ้ยไปเลยแล้วชูกะทว่าสิบ่จักบ่อนทางไป
อ้าวกับ กับไปเลาะแล้วเจ้าได้พาไปเลาะแม่
หา
ถ่ายพ่อออกมาซะก่อน
ให้แม่พาไปเลาะหาเห็ดพี่น้องจ๋า หมานแท้ๆ
ช่วงนี้ฉันเป็นกุลสตรี
กับกระต่ากับ
บดช่องอันหมู่โตตะกกน่ะก็กูเห็นน่ะก็ก็เยก็อยาก
กระต่าคู่ใจ กับกระต่าคู่ใจบ่นี่นะ
เออนั่นแหละ
บ่แม่นกระตาคู่ใจแล้วได้ตัวนั้นน่ะ
กระต่ามาน
แต่ตอนนั้นนะ
กระตาคู่ใจมันกระตาน้อยๆแล้วนั่น
กระต่ามาน กระต่าน้อยๆน่ะบ่แม่นติ
เด้น่ะเฮ็ดจะจากคุณใจละ
นี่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 
เออเพิ่นใช้กระตาน่ะบ่จะพ่อเพิ่นจึงได้เอ้ยกระตาน่ะไปยัง ตาที่ได้ก็ยังได้
มานั่นเด้พี่น้อง โอเคพี่น้อง
เอาไปเลยก็เห็นเอา เผิดพ้นบ่รู้อยู่เผิดบานเผิดคือน้อยแท้ว่าเฮ็ด
อืม
กระเดะกระยากมาห่างๆใช่
อืม
ไปล้างถ้วยอยู่บ้านอันนั้นน่ะสองเถื่อ
บัดไปเอาตัวจุ่มนี่แหละเป็นจุ่มงามกระโดด
แล้วแหละพี่น้องเอ้ย นางก็ได้
ช่องหมู่หนึ่งได้
สอง
พี่น้องมานี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับพี่น้องค่ะ
หมู่ตัวกกนะเฮ็ดเข้าอัน
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อคลิปหน้าพอกัน
บ่แล้วของยาผ้าอยากมาห่อขนมข้าวต้มเนาะข้าวหาหน่อยหนึ่ง
นั่งดีๆดู นั่งดีๆเนี่ยดูสิถ่ายนี่
ว่าเช็ดมือก่อนนะก็โอ้โย
นั่งงามๆอีหลาคำแพง
หนังงามๆหนังงามๆนี่หนังงามๆบัดเทิน
งามกว่าหมู่เบิดเฮือน
งามกว่าหมู่เบิดเฮือนบ่ได้เห็นกันนางโดนบ่ได้ด่านางโดนนะพี่น้องเอ้ย
อัน
คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องจ้า
รถนะ ติดบ่ได้บ่
ติดได้อยู่แม่ แต่ว่ามันอ่านมันน่ะเบิดแล้ว
ฮะ
อ่านมันน่ะเบิดแล้ว พี่น้องไปก่อนพี่น้องจ้าสบายดี